คนก็จะโยนลงให้เรานะครับ ครับทุกคนก่อนจะดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องสกอกิ๊ง ชาแนล ด้วยนะครับ หลังจากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราเนาะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องเรา
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่องสกอกิ๊ง ชาแนล
<laughs>
วันนี้มาปลูกข้าวโพดจ้า
ข้าวโพด
ข้าวโพด
ในต้นข้าวโพดเป็นยังไง นี่ครับต้นข้าวโพด เขาแก่ก็จะเพาะไว้ให้มันความยาวประมาณนี้ ใช่ไหมหนึ่งนิ้วชี้ หนึ่งนิ้วชี้อย่าเอานี่สิหนึ่งนิ้วชี้นะครับ ดู อุปกรณ์ก็จะมีถัง ถังไว้ใส่ข้าวโพดนะครับ ใส่ไว้ปุ๊บแล้วก็สาย สายอย่างนี้ เพื่อที่จะไม่ให้เจ็บ ไม่ให้เจ็บไหล่นะครับนี่ แล้วก็อุปกรณ์คนปลูกก็จะมีนี้ นี่ครับ เขาเรียกว่าอุปกรณ์อะไร อาหุบเหรอ
อ้าหุบอ้าหุบ
อาหุบนะครับทุกคน แล้วก็นี่ครับร่อง เขาจะเจาะเป็นหลุมๆให้นะครับ เจาะเป็นหลุมแล้วก็เจาะตามไปเลยนะครับ ปลูก ความยาวก็จะประมาณเท่านี้นะครับ
คลิปของปีนี้เด้อปีไก่นี่ก็มี
แบบนี้คนหนึ่งเนี่ยก็จะโยนอย่างเดียวเลย ส่วนอีกคนก็อาหุบไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายวิธีการทำให้ดู
เบิ่งเบิ่งอาจุมาคน
นี่ครับคนจับเป็นคู่ๆนะครับ จับเป็นคู่ๆนี่ครับ ตอนนี้ก็ได้สามสี่สวนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายวิธีการทำให้ดูนะครับ นี่ครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูพันธุ์ข้าวโพดนะครับ นี่ เขาก็จะเอาใส่กล่อง วางไว้ให้เรานะครับ ดูเป็นล็อกๆไปนะครับ เวลาเราหมดเราก็มาเติมครับดู พันธุ์ข้าวโพด นี่ครับ เราจะพาไปดูนะครับ นี่ครับทุกคนวิธีการทำ อีกคนก็จะโยนลงให้เรานะครับ
คะแมนบ้านเฮานั่น คือสิเอามือเนาะกับบักจกขุด
อืม
จอบ
ส่วนนี้จะง่ายหน่อยเพราะว่าเขา อ่ามีหลุมไว้ให้เราแล้วนะครับ เราแค่โยน แล้วก็สับให้ตรงหลุมแค่นั้นนะครับ
Nhà nó không đi làm nào cứ ở đấy hả? Thế cái năm nhà nó đâu, em nó đâu rồi?
ทำนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เดี๋ยวเราให้ดูคนโยนนะครับ ทำไม อย่าเพิ่งเด้อ นะเดี๋ยวเราให้ดูคนโยนนะครับ ข้าวโพดกับมันฝรั่งอันไหนแบกหนักกว่ากัน
มันนะเนาะ
<laughs> แบกข้าวโพดกับแบกมันฝรั่งใช้ถังเดียวกันนะครับทุกคนแต่ว่า ใส่เต็มถังทั้งคู่นะมันมันก็เลยหนักกว่านะครับ หนักกว่าเยอะเลย ค่ะ โอเค ดูครับถ้าเวลาผักหมดเขาก็จะไปเติมตามกล่องนี้นะครับ เติม เอาจนเต็มมาทุกคน นะครับ มาเรามาโยนกันต่อ มือฉมังการโยนเมื่อยไหม เมื่อยไหม
ไง
ไป ดูอีกคู่หนึ่งทำดูอีกคู่หนึ่งครับ คู่หนึ่ง
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ก็คือลาลาวเวียดนามนะครับ <laughs> ดูสับไปแต่ละคู่ก็จะสับแบบนี้นะครับ คนสับก็คือสับทั้งวันเลย คนโยนก็โยนทั้งวันเลยนะครับ แต่จะมีคนรดน้ำหว่านปุ๋ย ปูพยางตามหลังนะครับ
ฮะ ก็หัก
อันที่คอหักโยนทิ้งนะครับ
จะกินตำกล้วยด้วยเนาะ
เบาน้ำเบาน้ำสวัสดีค่ะ มาเด้อไปขี่รถอีแตกตักตักตักทางนี้ขี่รถอีแตกกัน กดไปบ่ทันกดอยู่
โดดแล้ว
ขี่รถอีแตกพี่ไผ่แน่พี่จ้าสาวสาวขี่รถอีแตก อีแตกกันเด้อ ไปไงแล้วค่ะไปอีแตกอยู่มันอยู่ กำลังสิกลับบ้านบ่ายสาม
กลับบ้านแล้วเลิกแล้ว
วางยังเอา
บังบังอย่านั่งบังอย่านั่ง
โอ้ยเดี๋ยวดึงออกเบากันโอ้
แล้วนะ
ยผู้เบา อ้าย
พี่เมาหน่อย
อีเกียวซามิดา
ห้าเดือนไง
ดูหญ้าเยอะมากทุกคน ไหน มีต้นคำจาไหม
ต้นคำจาหายไปไส บ่เห็นต้นมันแสดงว่าตายแล้วนี่ ตายแล้ว ต้นคำจา ถ้าบ่มีหญ้าก็ให้ย่างไปโลดแต่ว่าหากคร้านย่าง
อู้ออกเสียงดังๆนะ